เจ เค โน ขอนำเสนอที่ดินพร้อมบ้านสวยๆนะคะ แปลงนี้เนื้อที่ขนาด หนึ่ง ไร่ พร้อมบ้านพักด้วยนะคะ ราคา สามล้านสองแสนบาทค่ะ แถมเฟอร์นิเจอร์ค่ะ พร้อมอยู่กันได้เลยค่ะทุกท่าน ที่ดินโฉนดครุฑแดงพร้อมโอน มีบริการยื่นกู้ให้พร้อมนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลทุ่งควายกิน อำเภอแกลง จังหวัดระยองค่ะ ตัวบ้านหลังนี้นะคะ มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องโถงค่ะ มีแอร์ด้วยนะคะ มีทีวี มีโต๊ะทานข้าวค่ะ มีปั๊มน้ำ มีเตียงนอน มีโซฟานะคะ ที่ดินอยู่ติดถนนคอนกรีตค่ะ สี่เหลี่ยมนะคะ หน้ากว้างค่ะทุกท่าน เหลือพื้นที่ใช้สอยเยอะๆ ทำเลอยู่ใกล้โรงงาน อยู่ใกล้เซเว่น อยู่ใกล้วัดเขาดิน อยู่ใกล้ตลาดผลไม้นะคะ สนใจนัดชมพื้นที่ติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดหมายล่วงหน้านะคะ และไปดูแปลงจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ เจ เค โน ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ